สองหนึ่งสวัสดีอีกรอบก่อนเลยจะเล่นเกมแล้วสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ
สวัสดีจ้
ับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามา
า
สวัสดีครับทุกท่าน
ใหม่นะครับโอเค
สวัสดีทุกคนเลยครับ
โอเคทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยเดี๋ยววันนี้จะเล่นเกมกันนะคะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ
อ่า คิว แอนด์ เอ ทุกคนในช่อง Family อายุเท่าไหร่กันครับ
สิบสามครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบสองค่ะเจ็ดเจ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
ห่างกันสิบปีเลย
อายุเยอะสุด
พี่บัวพี่บัว
เอาก็รู้อยู่แล้วเขาไปนะเขาไปอายุเยอะสุด
เพราะว่าอายุน้อยสุด
พอแบทครับผมพอแบท
เพราะว่ายี่สิบหกปี
ใช่พ่อแม่สิบแปด
พ่อเบสไม่ได้อยู่อ่ะใครจะเห็นพ่อ
นี่
มันก็แค่มือพ่อก็วาดรูปตัวเองลงไปในมือแล้วก็พ่อก็โชว์
โอเคนะ
จะมา
เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันทุกคนช่วยได้นะครับทุกคนช่วยได้
พี่ๆแต่ละคนส่วนสูงเท่าไหร่กัน Oh my god
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ไม่เราไม่หนูไม่รู้ส่วนสูงของหนูเลยด้วยซ้ำ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่ง
อันเนี้ยน่าจะเกินร้อยเจ็ดสามแล้วแหละ
ไม่ไททันไททันไม่ถึงมาก
ถึงลองมา
ไททันไม่ถึงไททันนี่คือแบบอายุเพิ่มอะไรวะส่วนสูงเพิ่มขึ้นทุกคลิปเลยค่ะ
วัดวัดหลอกหญิงหรือเปล่า หญิง
อ่ะ
ทุกทุกคำถามที่บอก
คนแรกคนแรกคนแรก
อยาก
เราแปะตรงนี้ได้
หนึ่งห้าแปดค่ะ
คำถามแรกอ่ะนี่เราจะเริ่มเล่น challenge กันแล้วนะทุกคน
ดีครับ
อัพบอกบอกบอกทุกคนมาเร็วเผื่อคนเพิ่งเข้ามา
มันมีอีกอันนึง มันมีอีกอันหนึ่ง
วันนี้
อ๋อใช่ใช่
มันมีอีกชุดหนึ่งสอง
อยู่ที่นาเนตจ้ะที่
ทุกคนคะคือ
ชุด
นาเนตอยู่ที่นาเนตจ้ะ
พวกเราอ่ะในไลฟ์สดครั้งนี้นะคะพวกเราจะมาเล่น
แนน
challenge กันนะคะก็คือ challenge ทายจังหวัดจากอีโมจิค่ะทุกคน
ค่ะ
ครับ
โอเคอันดับแรกให้พี่บัวเลย
อะไรอ่ะ
พี่บอกกันเลยเหรอ
ทุกคนช่วยได้นะ
อะไรอ่ะ
อะไร อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ
คือคืออะไร
ไม่ใช่อันนี้คือเลขหนึ่ง
อ๋ออ๋อเลขหนึ่ง
มันคืออะไรอ่ะ มันยังไม่เด้งอ่ะ
หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ต้องบัวไม่ต้องหันมาพอเราอันนี้มีแล้ว
เป็นอะไรครับอันนี้
นี่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มันเกี่ยวกับ
เป็นเป็นผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิง
คิดว่าเป็นจังหวัดอะไร
นกฮูก
แล้วอันนี้คือมันเกี่ยวกับชื่อป่ะเป็นชื่อ
มีใครรู้มีใครรู้ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อย
จังหวัด จังหวัดยิ้มผม
ชัยนาท ชัย
ไม่ใช่
ชัยนาท
ผิด
ไม่ใช่
ชายนาทชายนาท
ผิด
ไม่ใช่
ชัยภูมิ
ผิด
ไม่ใช่
ชัยนิส
ใช่
จังหวัด
อาจจะเป็นผู้ชายผู้ชายป่ะ
น้องเยใหม่น่ารักมาก
จังหวัด จังหวัดผาหน้า
ไม่ใช่
ไม่มีอ่ะ
มีมีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้าง
ชัยภูมิชัยภูมิ
ผิด
ผิด
มี
ร้อยเอ็ด
ผิด
ผิด
ร้อยเอ็ดโอ้
ไม่ใช่ภูเก็ต
ภูเก็ตจ้ะ
ตอบ
ไม่ใช่ภูเก็ตมีใครรู้อีกคะ
หนูไม่รู้
ผู้ชายหัวล้าน
อะไรอ่ะ
ร้อยเอ็ดผิด
ร้อยเอ็ดผิด
ไอเนี้ยคือตก
เชียงใหม่ผิด
เชียงใหม่ผิด
สังคมศึกษาไม่รู้อ่ะ
กระบี่ผิด
สกล
ฉะเชิงเทราผิด
จังหวัดสกลนคร
บึงกาฬผิดลพบุรีผิด
เอามาทั้งหมดเจ็ดจังหวัดเลยค่ะตอนนี้
ไม่เอาไม่เอา
เอาพูดมาพูดมาพูดมา
เร็ว
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพภูเก็ตระยองระยาปัตตานี
เร็ว อีกนิดเดียว ผิดผิดผิด
เดี๋ยว พยายามไม่มี
จะหมดเวลาแล้วสาม
ระยองสงขลา
สอง
กรุงเทพมหานคร
หนึ่งหมดเวลา
สงขลา
คืออะไรวะ
ชายหญิงประเทศชายหญิง
เฉลยคือศรีสะเกษ
เฮ้ย
หัวไงหัวคือศีรษะ
หัวศีรษะไง
แล้วใส่ภาพเป็นชายยิ้มทำเพื่อทำ
อ๋อ รู้ก็
แล้วศีรษะ
แทนที่เป็นผมอ่ะ
แล้วผู้หญิงอ่ะ
โอเค อ่ะ
มามาเปลี่ยน
เอาคุยคุยคุยกันคุยหน่อย
อ่ะ
ผิดผิดผิด
ให้ดูดู
เฉลยแล้วครับเฉลยแล้ว
กรุงเทพ
ศรีสะเกษ
แล้วจะใส่ภาพ
มหานค
อ๋อ
ร
ผู้ชายผู้หญิง
อม รัตนโกสินทร์
ต่อไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
ให้แพ้ให้แพ้เอาแพ้
ผมแพ้ดูผมแพ้ดู
พี่บัวมีแฟนยัง
ต่อไป
ลพบุรีลพบุรี
มี
อะไรศรีสะเกษเราบอกไป
มีแล้วพ่อตี
มีแล้วค่ะ
แล้ว
ลพบุรีนะ
เราเฉลยแล้วพีท
ไม่อันเนี้ยลพบุรีของ
สวัสดี
รู้
เลขสอง
ค่
ได้ไง
เลขสองด้วยนะอย่าลืม
ะ
มันเป็น
ผิดผิด
ใช่
พี่หน้าพี่หน้าพี่หน้ายี่สิบนิดนิดค่ะ
ผิด
กาญจนบุรี
ผิด
อะไรอ่ะมันมันจะเป็นรถคาคาการรถรถชบุรี
เอาล่ะ สอง
กาญจนบุรี
ผิดค่ะ
น่าแต่มันเป็นการไงก่อนนะ
ชลบุรีเหรอ
มีใครรู้บ้าง
โอ้
มีคนถูก
เฮ้ยมีคนถูก
ชลบุรี
แพ้ถูก
เออจริงว่ะ
ถูกเฉยเลย
อ่านคอมเมนต์ไง อ่านคอมเมนต์
จริงเหรอ
ไอ้ มีคนช่วย
ยิงคนถูกในคอมเมนต์ได้เลย
อ๋อ ที่ไหนได
ถูก้
ชลบุรีวัด
ถูก
ตามนี้
ชลบุรีอันไหนมันคือรถก่อน
รักพี่เยโบ
พี่
รถ
มากๆค่ะ
หน้าสูงเท่าไหร่ครับ
รถชนรถชนแล้วก็บุรี
พี่น่าสูงเท่าไหร่
มีบอกค่ะ
รถชนแล้วก็บุรี
อืม
สูงน้อยกว่าพีท
ร้อย
โอเค
ร้อยห้าสิบหก ให้พีห้าสิบเจ็ดเฮ้ยห้าสิบแปด
อายุเท่าไหร่ครับพี่โบสิบเจ็ดนะครับ
ให้มีได้พีท
แพรสิบสองพีสิบเอ็ดไททันสิบสามครับ
อ่ะพีทพีทดูกับพี่บัวแล้วดู อันนี้ว่านนะแล้วก็มีแอลกอฮอล์
ฮะคนเลย
อันเนี้ยว่านนะแล้วก็มีพวกแบบเบียร์สระบุรี
อันนี้ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
สระบุรี หรอ
ผิด
เหล้าเหล้าต้องเป็นเหล้าป่ะ
ผิด
สระเหล้า
ผิด
ผิด
สระเบียร์
ผิด
ผิด
สุพรรณบุรี
เมาแล้วผิด
ชลบุรีก็ผิด
อะไรอ่ะ
ผิดค่ะ
ใครบอกชลบุรีผิด
ชลบุรีสาคร สระแก้ว
ผิดค่ะ
สุสาคร
ถูก
ภูเก็ตผิดครับผิด
พูดสาครไม่จังหวัด
มีคนถูกมีคนถูกอีกแล้ว
สุสาแก้วสุสาครไม่ใช่จังหวัด
ถูกต้อง
สระแก้วโอ้ยมีเอฟ
อ๋อ
ซี ช่วยอ่ะ
สระแก้วเหรอ
เก่งนะ เอฟ ซี เก่งนะ
ก็สระว่ายน้ำไงก็แก้วก็เป็นสระแก้ว
เอฟ ซี เฮ้ย
งงมากสุสาครมาจากไหนไม่รู้
เอฟ ซีเก่งอ่ะเอฟซีเก่งอ่ะ
สเบีย
อ่างทองก็ผิดนะครับเฉลยไปแล้วโอเคไปแล้ว
จังหวัดสเบีย
อ่ามั่งเอามั่งเอามั่ง
จังหวัดอะไรอ่ะ
ถูกไหม
พี่รุธพี่รุธพี่รุธไม่อยู่
อันอันอันนี้อันนี้ง่ายมาก
ฮะ
พร้อมไหมอันนี้ง่ายมาก
ยาเบื่อโลก
ไม่ใช่
อ่ะ
อะไรที่ลงท้ายด้วยโลก
อย่าเบื่อเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้อาจารย์เบื่อ อันนี้ตายตายตาย
สระแก้วก็ผิดครับสระแก้วผิด
ไม่ใช่อะไรที่ลงท้ายด้วยโลกอะ
ผิด
พีชสวยธรรมชาติมาก
พิษณุโลกพิษณุโลก
โอ้ยตายเร็วมากเลย
ครั้งแรกที่ชนะหนูไม่ใช่
ถูก
เอฟ ซี
ถูกต้อง
โคตรเร็วเลย
พิษณุโลก
ไม่มีคนถูก
ต่อไป
พัชริยาพี่ไม่ทันทันครับทันอยู่ครับ
โอ้ยอันนี้ก็ง่ายอ่ะ อันนี้ง่ายอ่ะ จันทบุรี เอ้ยจันทบุรี
โอ้ยเร็วอ่ะ
โอ้
ยังไม่ทันได้ตอบเลย
เร็วเกิน เพื่อนๆยังไม่ได้ถามอะไรเลย
อ่ะ
ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจ
เว้นจังหวะไหมเว้นจังหวะให้ถามก่อน
เป็นจังหวะ
ยาแก้โรค
คิว แอนด์ เอ
ให้คนดูตอบ
มีมีคนช่วยตอบยาแก้โรค ไม่ใช่
ไม่เหมือนอันยาเบื่อโลก
ถูกไหม
เดี๋ยวนั่นเราคุณเฉลยอะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวนึงเว้นจังหวะก่อนไหมถ่าย คิว แอนด์ เอ แล้วก็เดี๋ยวค่อยถามอีกห้าคำถาม
อ่าอ่าถาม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 
มามามา
อ่า
มีใครถามอะไรถามมันก่อนทุยก่อน
พี่บัวน่ารัก
พี่โบมีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีพ่อตีเลย
แต่มีแล้ว ตีสิคะตีเลยตอนนี้
ตีเลยไหมตีเลยไหม
ตีเลยตีเลยตีเลย
ยิงเลยพ่อแม่อยากเห็นพี่หน้าอยู่ไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พี่หน้าอยู่พี่หน้าอยู่
พี่น่าอยู่ค่ะพี่น่ากำลังเตรียม
พี่ได้โทรหน่อย
challenge ค่ะ
พี่พีชขอให้รวย
พี่พี่มีแฟนยัง
สาธุเก้าเก้าเก้าพี่พี่มีแฟนยัง
นี่พี่มีแฟนยัง นี่พี่มีแฟนยัง
มีแล้วพี่ใจมี
มีพ่อตีเลยนะ
เออ
ยังไม่มีค่ะ
โอ้
มีพ่อตีเลย
ใครอะ
พี่โบอายุเท่าไหร่สิบเจ็ดครับ
เจ็ดครับ พี่บัวพี่นะคะพี่บัวน่ารักมากเลยค่ะ
ต่อยไม่ได้สนใจ
พี่นา
คอมแดง
พี่นามีแฟนยัง
พี่แดงมีแฟนยังคะ
บะหมี่ค่ะบะหมี่
มีแล้วมีแล้วพี่บัวมีแล้วค่ะพี่บัวเอง
จันทบุรี
ใช่
จังหวัดจันทบุรี
ใช่ไหม
เอฟ ซี สวัสดีครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
เออ เอาต่อไปแล้ว
ค่ะ
โอเค โอเคต่อเลยนะ
ต่อเลยนะ
พี่บัวชื่อจริงชื่อว่าอะไรนะ
พี่บอยชื่อ
เริ่ม
ซิมยาสมบัติโอ้
อะไร
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
บัวบัวเอาเร็ว
อยู่ที่น้องอยู่ที่น้อง
ขอดูหน่อย
ฮะ
ถึง
ทายกันมาได้เลยค่ะเด็กๆทายกันมาได้เลย
จันจันทรุปาค่ะ
ผิด
โอ้ย
ผิด
ถึงสัญลักษณ์จะยาว
จันดีกิติ
แต่ชื่อมันสั้น
ชื่อมันซัน
ทายชุดเอ้ย
ระยองระยา
ผิด
จะดีตราด
ค่ะ
F
ผิด
ไอ้
ถูก
ถูกใจแหละ
ท้องผ้าตากแดด
ตากแดดแม่ตากผ้า
โอ
โอ้ยบัวเก่งอะ
้
เป็นจังหวัดบ้าง
พี่ฟ้าโอ้ย
เร็วมาก
อยากบอกว่าตอนนี้คือ ไอ คิว มาเต็มอ่ะแต่ตอนสอบนี่คือตก
มา
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
นะ
เออจริง
แล้ว
กำลังมาแล้ว
ตากตากถูกถูกครับ ถูกอีอย่างว่าไม่ต้องงง ไม่ต้องงง สุพรรณบุรีผิดครับ เฉลยและตาก
ไกลเกิน
โอเคเริ่มต่อไป
จังหวัดตากมีด้วยเหรอ
ชัยนา
จังหวัดปราณเอ๊ะ
ผิด
จังหวัดชัยนาทจังหวัด
ไม่
ปราณปราณปราณบุรีปราณ
ปราบุรี
ปราจีนบุรี
ปราณ
ถู
เฮ้ย
ก
ซี เอช คือใช้ได้
ถูก มีคนมีคนช่วยบอกอ่ะ มีคนช่วยบอก
ไม่มี ผมไม่ได้คอมเมนต์หมอ
เอฟ ซี ช่วยบอก เอฟซีช่วยบอก
จริงปะเนี่ย
พี่น่าสูงเท่าไหร่คะ
จริง ๆอ่านคอมเมนต์อยู่นะอ่านคอมเมนต์ไททันมีแฟนยัง
สูงน้อยกว่าพีท
ยังครับ ยังไม่มีครับพ่อตี
ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าห้าป่ะ
พี่บัวไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดครับ
ร้อยห้า
ถูกต้องครับ
ถูกไปถูกแต่ใจเย็นไว้นะ
ถูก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 แต่โกหกไว้ก่อน
ต่อไป
เพชรบุรีอ๋อ
หนูไปแล้วยัง
โอ้ยยังไม่ไม่
โอ๊ยโทษทีโทษที
ยังไม่ทันได้โชว์เลย
ยังไม่ได้ได้ลูก
ไม่ไม่ทุกคนทำเป็นลืมนะว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนอ่ะอ่ะทายใหม่ทายใหม่ทายใหม่
เอาเป็นจังหวัดอะไร
ให้เวลาสิบวิ
หนึ่งสองอ่ะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
เฮ้ยยากมาก
เพชรบุรีถูกเพชรบุรีถูก
ยากมาก
โอ้ถูกแล้วอ่ะ
ไวมากเนี่ย
อ่ะเว้น
ไปดูนะ
เว้ย
เว้นจังหวะเว้นจังหวะ
ขอพี่หน้าขอพี่หน้าเตะก่อนนะ
เป็นดีกีเหรอ ไม่ไม่
ขอพี่หน้าติดก่อนนะขอพี่หน้าติดก่อน
เอาไปก่อนก่อน
โอเค
บัวแพ้
อันนี้เพชรดีกี
ผิดไปที่ไหนละอาหารหมาล่ะ
ผิด
ท้องสาวหน้า
แพรมีแฟนหรือยังคะ
ท้อง
ท้องหมา
ท้องหมาท้องหมา
มีพ่อแบตตี
ผิด
พิษณุโลก
พัทยาผิดครับเพชรบุรีผิดครับ
พิษณุโลกอ๋อพิษณุโล
อ้าวพี่
ก
ผิด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ตอบไปแล้วอะไร
ระยา
ผิด
ระยะไม่มี
แพรมีแฟนหรือยัง
พี่เองพี่บัวเองพี่บัวเอง
กำแพงเพชรกำแพงเพชร นี่แหละค่ะพี่บัวเอง
มีแต่พ่อแบตตีเลย
ท้องหมา
ตีสิคะตีเลย
ต้องหมาขวา
เฮ้ย มีคนบอกอ่ะ มี เอฟ ซี บอกถูกด้วย
อะไรอะอ่านอ่านก่อนแม่ห้องสอนเหรอ
ถูก
แม่แล้วก็ห้องห้องหมาแล้วก็สอน
ห้องสอน
ใช่
อ๋อ
ไหน
เออก็นี่ไงลูกศรลูกศร
เฮ้ยมีคนช่วยบอกอ่ะ
ตอบไม่รู้จักอะไร
คนท้องอะไรแม่คนท้องอะไรผิดผิดครับผิด
แม่คนท้อง
แม่คนท้อง
ผมนึกว่าแบบว่า
พี่สวยมากขอบคุณค่ะ
แม่
แม่หมาเขาผิดไม่ใช่
อ่ะต่อไปต่อไปนะต่อไป
พี่สุนัขตู้
จังหวัดแม่หมา
เดี๋ยวเล่นตาหนึ่งเดี๋ยวพักทักกันทักพักกันนิดนึง
แม่นาคพระโขนง
จังหวัดแฟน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 
อันนี้อะไร
จังหวัด
พิษพี่พิษสวยมาก
อะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ตากตากไม่ใช่ครับ
รักรักรัก
รักสี กา
love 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 แต่งงานแต่งงาน
รักเสกลา
ผิด
อะไรนะ
มันต้องเป็นแบบ
จังหวัดที่แบบ
พวกแฟนปะพวกแบบรักปะพวกแบบคู่อ่ะแบบแฟนอะไร
พี่พี่สวย
ขอบคุณค่ะ
จังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัด
อ่านคอมเมนต์ค่ะถ้าใครรู้
ผิดผิดผิด
พังงา จังหวัดนครราชสีมา
เชียงรายเชียงราย
ผิดค่ะผิดผิด
ขอความช่วยเหลือ เอฟ ซี เอฟ ซี
เชียงคู่
เชียงคู่ล่ะ
เชียงคู่
ตังก็ผิด
ผิดค่ะ
นั่นไหนนั่นไหน
ตาตา
เลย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 
เลยเลยเลย
ไม่เลยไม่เลยผิดพี่ไตตันหล่อมาก
ผิดผิด
ผมมากครับ
พังงาก็ผิดเลยเลยเลยไม่เลยไม่เลยไม่เลย
พังพร
ไม่เลยไม่เลยค่ะไม่เลย
สงขลาก็ผิดน่านก็ผิดครับ
สงขลานครินทร์
มาก
น่านผิดพะเยาผิด
พยางค์เดียวพยางค์เดียว
เชียงใหม่ผิด
อะไรวะเชียงใหม่เชียงใหม่
พี่บัวมีแฟนยังยังไม่มีครับ
ชลบุรี
เชียงใหม่ไปยังตรงไหน
พยางค์เดียวจะบอกให้ว่าพยางค์เดียว
ตากตากพี่
ถ้าถ้าตอบมาแล้ว
รักคู่ love เอ่อแต่งงาน
พี่บัวครับ
ถ้าตอบมาแล้ว
ผิด
จับมือ
แพ้
ถ้าตอบ
สระบุรีผิด
ถูกต้อ
เย
ง
้
ไม่แพ้อ๋อ
เฮ้ยมันแพ้ตรงไหน
แพ
แพ้ที่ภา
วะ
้
ษาอังกฤษที่เป็นว่าคู่เหรอ
ใช่
โอ้
แพร
แพ้ไม่แพ้ภาษาอังกฤษที่แปลว่าคู่
คู่ แปลว่าคู่
P A I
อ๋อ
พักพักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง
R
อ่ะพัก
คุยกันก่อน
โอ้โห
ก่อน คุยกันอ่ะถามกันถามกันมีอะไรพูดคุย
พักหายใจแป๊บหนึ่งคุยกันคุยกัน
อันนี้ยากอันนี้ยาก
กันอยากรู้อะไรถามกันมา
นั่นแนนไปไหนนั่นแนนไม่ได้ไปไหนนั่นแนนอยู่นี่ขอเสียงนั่นแนนหน่อย
นั่นเองกำลังเตรียมของกับพี่หน้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยช่วยทำ challenge กันน่ารักจักรวาลจักรวาลบอก
สงขลาอะไรยังไม่พูดเลยยังไม่พูดเลยใจเย็นใจเย็นยังไม่
ยังไม่เริ่มเลย
น้องยายไหมอยู่ไหนน้องยายไหมอยู่ไหน
เริ่ม
ข้าวตั้งนาน
อยู่นี่ไงทุกคนไม่เห็น
อืม
น้องยายใหม่อยู่
เหรอ
เห็น
นี่
อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
อ่ะ
พี่หน้าออกกล้องหน่อย
พี่น่าเอากล้องอะไร
เอาอีกแล้วแบ๊บอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แวบแวบแวบ
วันก่อนพี่นาเป็นผีไง
วันนี้พี่นาเป็น
วันนี้เป็นครู
เป็นครู
เราจะไม่บอกจุ๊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 
วันนี้ถ่ายลิโอ้ยวันนี้เราอยู่ที่มูลนิธินะครับ
ใช่
มูลนิธิ
ทำไม
มูล
วันนี้เราอยู่ที่มูลนิธิ
มูล
มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้า
บ้านเด็กกำพร้านะทุกคน
วันนี้คือ
กินไข่ต้มหรือยัง
ยังเลยครับเดี๋ยวท้องหลง
ออสการ์กับซิมีไปไหนทุกคน
ออสการ์เสียมีเดีย
ไปเรียนจ้
ไปเรียนพิเศ
พิเศษ
าไปเรียนจ้า
ษ
เผลอๆอาจจะอยู่ในในเกมนะฮะ
เยมอนไปไหนคะ
เดี๋ยวหมอนหลับอยู่ครับ
เราเข้าเกมดูอาจจะอยู่ในเกมก็ได้สองคนนั้นอะ
เนาะ
พี่ไตตันหล่อสุด
ตังอะไรยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่ม
แรงเพราะว่าไม่มีใครแล้วในเนี้ย
เพราะว่า
ใช่มันไม่มีใครแล้วมีผมคนเดียว
เพราะมีผู้ชายคนเดียว
แรงมาก
ผู้ชาย แล้วผมไม่ล่ะ
หลอกหลอกสุดไปเลย
พอเบ็ด
พี่โบสวยมาก
พี่โบ
พี่น่าน่ากลัวมาก
พี่โบ พี่โบอีกทีพี่ไม่ได้ยังไม่ได้
พี่น่าไม่ได้หลอกเลยนะ
ติดยังยังบ้านเช่าบูชายันไง
พี่น่ายังไม่ได้หลอกอะไรเลยนะน่ากลัวมาก
จบแล้วนะครับบ้านเช่าบูชายันอาจจะมีภาคสองแล้ว
ๆแล้วโสพรมาจากไหนคะ
โอเคต่อกันเลยดีกว่า
พ่อแบทพ่อแบทสูงเท่าไหร่คะ
พี่แบทสูงเอาแบบพี่แบทพ่อแบทสูงเท่าไหร่
ทำไมถึงเท่าไหร่
สูงสูงสูงน้อยกว่าแพ้
ยายใหม่
ยังไม่มีแฟนยังคะใหม่มีแฟนยังคะ
ก็แพ้
ยังใหม่มีแฟนพ่อตีเลยนะ
ยายใหม่อายุเจ็ดปี
พ่อตีหลัง
ยังไม่มีแฟนพ่อแบทตีนะ
เอ้ย
พี่บิวน่ารักแต่ตันหล่อ
ทุกคน
พี่บิวนี่ใครอ่ะลูก
มาก
ทำไมถึงมีแต่พี่เจสันมีแต่คนมาว่าพี่เจสัน
บูชาซาตาน
ก็มันไม่มีใครแล้วผู้ชาย
บูชาแต่โอเคโอเคโอเคอ่ะ
ทำไม อ่ะ
เริ่มเลยนะ
ต่อไป
ให้ตั้นเตรียมมึงอย่ามึงขอติดก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเอาติดก่อน
ตั้นเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวนะกำลังจะติดแล้วนะทุกคนเตรียมคำตอบไปดีๆนะ
ทุกคนช่วยหน่อยนะทุกคนช่วยหน่อย
ยัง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 หนึ่งสองเริ่ม
ระยองระยา
พี่
กัมพูชา เมียนมา
มั่วแล้วมั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นประเทศแล้ว
ปราสาทฟ้าปราสาทจีนบุรีปราจีนบุรี
ยังไม่ทำเพลงครับยังไม่ทำเพลง
ฉันฉันยัง
ตะกี้
ไตตันอยู่จังหวัดอะไรไตตันอยู่ภูเก็ตนะครับ
แต่คนคน
ปฏิบุรีไปแล้ว
ปาจีนบุรี
ปาตีนที่ไหนล่ะไม่มี
ปราจีน
สงขลา
กำแพงเพชร
ผิด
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 ไฟด้วยไฟฟ้าต่อต่อ
ชนชลบุรี
ผิด
ผิด
สิงห์บุรี
ชลบุรี
ทุกคนน่ารักพลอยบอกอ่ะ
ปากบุรี
ขอบคุณมากครับ
โอเว่น Channel หนึ่งโอเว่น Channel หนึ่งนี่
เลยเลย
เอฟ เอฟ ซี พีทเลยอ่ะโอเว่น Channel หนึ่งเนี่ย
ผมรู้ยังไง
อุตรดิตถ์ผิดครับ
สมุทรสาคร
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
ผิด
ประจวบผิดค่ะ
กรุงเทพผิด
สมุทรสาครประจวบกรุงเทพภูเก็ต
หวัดดีพี่ฟ้าลุ่งนะครับ
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
พิษณุโลก
ผิด
ไทย
ผิดค่ะผิดค่ะกาญจนบุรีผิด
มิ้น ผิด
กาญบุรีเฮ้ย
ค่ะ
ก็อะอะไรนะ
ตังไม่ใช่ค่ะสระแก้วไปแล้วนะคะ
มันหลุดอีกแล้ว ของ
กัมพูชาที่ไหนล่ะไม่มีละทางจังหวัด
ในกัมพูชามีคนตามพี่บัวแล้ว
วัง วังเพชร
เพชรบุรีเฮ้ย
วังแพนเพชร
ฮะ
กำแพงเพชร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
นครศรีธรรมราชนครพนมนครปฐม
ไม่ใช่
เมียนมา
นครนายก
นนทบุรี
สาม
กัมพูช
ไม่ใช่
พยางค์สามพยางค์
าบรูไนสิงคโปร์
โอ้ยประเทศไทย
พี่น่าให้สามพยางค์
นครนายก
ผิดตังก็ผิดเชียงใหม่
นราธิวาส
ผิดค่ะ
ผิด ผิดฟ้าโล่งจากฟ้าโล่งผิด
อ๋อจังหวัดนครศรี
ผิด
ผิด
นครศรีสามพยางค์
อ่างทองอ่างทอง
อ่างทองปราจีนบุรี
พัทลุงก็ผิด สมุทรสาครสมุทรสาครก็ผิด
ทุกคนพี่พงษ์มีไอเดียแล้วไล่มาตั้งแต่จังหวัดแรกอะจนไปเป็นจังหวัด
มหาสารคาม
ผิดมีใครช่วยมีใครช่วยได้บ้างมีใครช่วยได้
สุดท้ายอะ
กระบี่
บ้าง
เกาหลีใต้บ่ใช่ลูก
ผิดเกาหลีใต้ที่ไหนแล้วไม่มี
ฉะเชิงเทรา
มีคนถูกคอมเมนต์มีคนถูกแล้ว
ไม่มี
ปัตตานี
ในคอมเมนต์
ปัตตานีปัตตานี
ในคอมเมนต์มีคนถูก
ใครวะ
นครปฐม
ผิดผิดผิด
สมุทรปราการ
ศรีสะเกษเหรอ
ผิด
ราชบุรี
ผิดผิดผิด
ผิด
มหาสารคาม
ในคอมเมนต์มีคนถูกอะไรปั้น
มีคนช่วยแล้วคอมเมนต์มีคนช่วยแล้วนะ
ปั้นปั้นอะไรสักอย่างเนี่ย
บุรีรัมย์
คอปเตอร์ปั้น
นครปฐม
คอปเตอร์ปั้นตอบถูก
มหาสารคาม
ผิด
ปัตตานี
ผิด
อะไรนะชื่ออะไรนะ
มีคนถูกอีกแล้วมีคนถูกแล้วกอย่าตอบถูกกอ
ฉะเชิงเทรา
จ่าเชิงพัทยายโสธรนครพนมปัตตานี
ย่าตอบถูก
จักรวาลตอบถูกนะจักรวาล
บุรีรัมย์
ว้าถูกแล้วโอเคบัวพูดออกมาแล้วเมื่อกี้
ตอบถูก
พัทยา
อะไรอะ
คือบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ฮะไม่แต่คือประเทศแต่
บุรีบุรีแปลว่าเมืองไงเขาทำเป็นรูปปราสาทไง
อ
อ๋
โอ้โห
ืม
อคืออะไร
เล่นสับยากเลยเหรอเนี่ย
ลำ ลำคือสายฟ้า
เล่นสับยากเลยเหรอ
เลยสับยากจริงสับยากนิดนึง
คนใหม่ไม่อี
เห็นไหมวัดกึนนะกึนกึนน่ะ
บุรีรัมย์
เล่นทำไมรันเป็นสายฟ้า
หืม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นลำไหมสายฟ้าเป็นลำฟาดผ่านเป็นลำ
อันอันนี้เขาใส่มาหลอกอันนี้เขาใส่มาหลอก
อ๋อเออจริงว่ะ
ไม่
หรือว่าเป็นไอเนี้ยโลโก้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ลำแสงหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่มีตังค์ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับนุยนุยครับสวัสดีครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยเหรอ
อ่ะต่อไปนะ
พี่บัวสวยมากครับ
อาช่วยต่อไปหน่อย ราชบุรีก็ผิดนะครับ
วิ่งราวห้าคนกับข้างหลัง
วิ่ง อันนี้ของจังหวัดที่พี่ตูนเคยผ่านมาแน่บอกเลย
ภูเก็ต วิ่งแบบพี่ตูน
ผิด
แบงคอก
มีคนตอบไปเยอะเลย
ผิด
ไม่ไม่
ตอนก่อนหน้านี้
อันนี้วิ่ง
เฮ้ยมีคนตอบถูก
หาดใหญ่เชียงใหม่เลย
มีคนตอบถูกแล้ว
ถู
ถูก
กแพ้ถูก
แค่อ่านคอมเมนต์
พูดเร็วเลย
แปดคอมเมนต์อ่ะ
เฮ้ยเราไม่อ่านคอมเมนต์ไหม
แค่อ่านคอมเมนต์อ่ะ
มีคนช่วยอ่ะ
เราติดโทรศัพท์ไม่อ่านคอมเมนต์อ่ะ
เราแบบคอมเมนต์นะเราแบบคอมเมนต์
ค่อยค่อยอ่านตอน คิว แอนด์ เอ
เออ
ฟ้าลุงก็ตอบถูก
โอเคโอเคลองไม่อ่านคอมเมนต์นะ
มาเราไม่อ่านอะ
มาลอง
โอ้แต่ถ้า
อ่ะ
ดูลองดู
แต่ถ้าแต่ถ้าทายมานานแล้วแล้วไม่ได้นี่ก็แบบ
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เพื่อนๆช่วยอ่านคอมเมนต์ก็ได้เพื่อนๆช่วยอยู่
บอกเลย
สู้ อ่ะฮะ
อ่ะ
เริ่มแล้วนะเอาแล้วนะหนึ่งของเริ่ม
ต่อไป
มา
ขอดูหน่อยครับเริ่มแล้วเหรอ
อะไรวะ
เลยเลยถูกครับเลยถูกครับโอเว่น
เลย
Channel หนึ่งครับ
เลยไปแล้วนะคะเลย
หนู หนูหนู
จับหนูสองหัว
อยู่ทหารบุรี
นนทบุรี
หนูสระบุรีเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิด
เร็วมาก
ถูก
เร็วมาก
ถูก
ฮะถูกเหรอ
นอนหนูสองตัว
หนู
อ๋อ
ไงนนนน
นนท
นนท์ก็ทหารแล้วก็บุรี
นอนนอน้โอ้โห
โอ บุรีบุรีบุรีไง
ความฉลาดนี่ไม่ใช่ได้อะไรมา
อันนี้คือมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดข้อใช่ไหมครับ
ไม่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 เรามาน้อยแค่นั้นเรามาน้อย
ไม่
ว่าตายให้ตายเลย
ไม่งั้น คอแตกคอแหกอ่ะบอกเลย
เออ
อ่ะเริ่มต่อไป
ต่อไป
tie-in แล้วนะ tie-in
โอเคครับเดี๋ยวใหม่ tie-in สปอนเซอร์หน่อยเร็ว
แบบทุกคนจะเล่นด้วย
ทุกคนอย่าลืมดื่มโอวัน
อย่าลืม
โอ้คุณธรรมดา
โอวัลตินสมาร์ท
โอวันโอวันตินสมาธิมีสมาธิไฟ
ดื่มแล้วฉลาด
เออ
ไตแข็งแรง
ข้างหลังมีคำว่าฟรีไฟ
อ่ะมีคนเริ่มตอบแล้ว
มีไฟด้วยนะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คะ
ต่อไปต่อไป
เฮ้ย
กำแพงเพชร
มีคนตอบแล้วนะในคอมเมนต์อ่ะ
อุ้ยมีคนตอบ
อย่าอ่านคอมเมนต์นะ
มีคนตอบถูกด้วย
แต่มีคนตอบถูกแล้วนะ
ซาเชิงเจ้า
สระบุรี
มีคนตอบถูก
ทำมหาสมุทรไอ้มหา
เพชรบุรี
นครมหาสมุทร
มหาสารคาม
มหาอะไรว่ามหาอะไรแล้ว
ผิด
สงขลา
ผิด
ผิด
มหาอะไรแล้ว
มหาราชินี
มหาราชราวุธ
กรุงเทพมหานคร
เฮ้ย
สมุทรสาคร
ผิด
สมุทรสาคร
ผิดผิดผิด
เฮ้ย
สมุทรสงคราม
แต่คอมเมนต์ตอบถูกคอมเมนต์ตอบถูก
ผิด แต่คอมเมนต์ตอบถูกในคอมเมนต์ตอบถูกเยอะเลย
มีคอมเมนต์ตอบถูกเยอะเลย
หาดใหญ่
คอมเมนต์ตอบ
สมุทรปรานี
สุปานีที่ไหนล่ะพีท
อะไรนะ
สุปานี
สมุทรสาคร
ผิด ผิดค่ะ
สมุทรสาครสมุทรสาคร
ผิด
พีท แต่คอมเมนต์ตอบถูกมาก
นครปฐม
ผิด
พีท
แฮ่
คือเข้าใจไหมว่าหนูส่งสังคมศึกษา
คอมเมนต์ตอบถูกเยอะมากเลย
สี่พยางค์
โอ้โห
จะเชิงเจ้าไม่ใช่
โอ้โห คอมเมนต์ตอบถูกกันเยอะมากเลย
นครศรีธรรมราช
คอมเมนต์คือตอบถูกทุกคนเลยอ่ะจริง
มาหา
นคร
มาหาไปเลยไปมาหาได้เลยมหาสมุทร
มหาทะเล
มันเร็วอ่ะคือคอมเมนต์ตอบถูกหมดเลยนะเนี่ย
นครปฐม
คอมเมนต์ตอบถูกเยอะมากเลยอ่ะถ้าอ่านคอมเมนต์นี่รู้เลยอ่ะ
กรุงเทพ
พีท
จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพมีนาเกลือมีไหม
ที่ไหนวะ
ก็ใกล้ก็มีนะ
อ๋อ
เชียงใหม่
มันชื่ออะไรวะ
เยาวราช
ทีบ
ไม่ใช่เยาวราชไม่ใช่
เชียงใหม่
มันชื่ออะไรแล้ว
จังหวัด
หาดใหญ่สงขลา
มันของที่
ปริมณฑล
ภูเก็ต
จังหวัดบะหมี่
สสมุทรสมุทรถูกแล้วแต่
จังหวัดบะหมี่
มีสมุทรอะไรอีก
ผิด
ไม่ใช่
สมุทรปราการ
ถูก
ถูก
โอ้ย
เฮ้ยกว่าจะได้
ไปจะดู
ได้เลย
เอ้า
มีกี่
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอีกสองข้ออีกสองข้อ
มี มี
อันนี้อันนี้ก็มี
เอาสองข้อแล้วให้ให้จบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพูดคุยกันต่อ
โอเค
นักลายแล้ว
ข้อต่อไป แป๊บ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 
แป๊บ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 
ขอติดแป๊บ
เหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยว
เหนื่อย
เจ็บ
แสบ
เหนื่อยเหนื่อย
คออ่ะทุกคนเจ็บคออ่ะตอนนี้
คอ
เริ่ม
เริ่ม
ฮะ อีกอันหรือเปล่าครับ
ตักตักตังตัง
ผิด
อ่ะพี่แอนพี่แอนพี่แอนเอานี่ก่อน ชิหายแล้ว
กำแพงเพชร
ผิด
ผิด
ไม่สมุทรปราการ สมุทรสาครสมุทรละครสมุทร
สมุทรสงคราม
ผิด
ถูกต้องแต่ตั้น
กำแพง
ถูกต้องไอ้ตั้นถูก
ถูก
เพราะมีระเบิดไง
ใช่
สมุทรอะไรนะ
สมุทรสมุทรสงครามสมุทรสาคร
สมุทรสงคราม อ่ะสุดท้าย
งงนะว่าสมุทรสาครอ่ะมันสุดสาครหรือเปล่า
อันสุดท้าย อันสุดท้ายให้ให้ เอฟ ซี ตอบดีกว่าให้ เอฟ ซี ตอบ
ให้เอฟซีตอบ
ง่ายมากเอฟซีตอบ
คิดว่าในใจคิดว่าในใจเดา
ไม่บอกว่า
เอาเลยตอบใจนะ
สมุทรตอบ
จังหวัดโปรตุเกส
โอ้ตอบ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
โอเค
ขอดูหน่อยไหม
เฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยมี เอฟ ซี ตอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ยังไม่ทันจะติดเลย
ยังไม่ได้ติดเลย
อุ้ยตอบถูกด้วย
ยังไม่ได้ติดเลย มีคนมี เค เอฟ ซี ตอบแล้ว
เค เอฟซี
เฮ้ยผมใส่ไปดูในเน็ตไปดูในเน็ตที่เป๊ปเอามาเลย
เออถูกถูก
กระบี่
ดูจากเพจเดียวกันปะเนี่ย เอฟซีอ่ะ
จังหวัดโปรตุเกสเหรอคะ
เพจเดียวกันเลยอ่ะแนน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 ตอบถูกเฉยตอบถูกด้วย
แนนแนนตอบถูก
นั่นแหละเอง
เอา
มาเ
เอ้ยอันมีคนตอบ
อะไรอ่ะ
วาวาชอบกินกุ้ง
ถูกเยอะมากเลย
อ๋อ
ตอบถูกค่ะ
มันมีคนตอบเฮ้ยมีคนตอบก่อนแน่ๆ
พีทพีทพีทตอบถูก
พีชตอบถูก
ฮะ
ไม่คอมเมนต์ไงในคอมเมนต์
กอย่าตอบถูก
ปันเน้นปันเน้น
อุ้ยกอย่านี่เก่งนะ
ปันเน้นปันเน้น
ตอบถูกหลายอันละ
โอ้ตอบถูกทุกคนเลยเกือบหลายคนเลย
อ๋อกระบี่ไงกระบี่
กระบี
กระบี่
่
อ๋อ
ใครอย่าตอบว่าดาบนะ
กระบี่แล้ว ตอนแรกหนูพูด
เอ้ยจะบอกอยู่วันนี้ไททันตอบดาบใช่
ตอนแรกหนูพูดว่ากระบี่กลายเป็นบะหมี่
กอย่าตอบถูก
หิวไหม
มีมีหิว
โอเค
เรือฮักเกอร์แล้วเกินหิวเลย
ตอนแรก ตอนแรกวัวมันด่าแบบ
โอเคคุยกันแป๊บหนึ่งค่ะคุยกันแป๊บหนึ่ง
โอเคอะ คุยกันเลย
What is happening, baby?
น่าสงสาร
Baby so cute.
คุยกันกันหน่อยนะคะ
น่า
พี่บีน่ารักเกินปีนี้
พี่พี่น่ารักเกินไป ขอบคุณค่ะ
อะไรเหรอ
ดาบหมวก
เขาเจ็บเหรอ
จับหมวก
ตอบกระบี่ทุกคนที่ไม่ได้ตอบกระบี่ไม่ได้ตอบอ่ะหา
ดู ดูตอบว่าบะหมี่
Q and A ไม่เจอเลย
น้องน้องยายใหม่อายุเจ็ด
น้อง
แทนที่
ขวบครับ
เยี่ยมเหรอ
พี่ตันตั้งอยู่
แทนที่หนูจะพูดว่า
อยู่จังหวัด
กางกระบี่หนู
ภาคภาคกลางครับผมอยู่ภูเก็ตครับภาคกลาง
พูดว่าบะหมี่
ภาคกลาง what the hell
อยู่ภูเก็ตค่ะมาหาหน่อยดี
ภูเก็ตภาคใต้ดิ
แพรมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วพี่บัวเองค่ะ พี่บัวจองแล้วคน่นี้
เอ อ
พอค่ะขอร้องค่ะ
พีทคนสวยพีทคนสวยอยู่โรงเรียนอะไรคะ
พอดี
วิทยาศาสตร์ค่ะ
พ่อเดพ่อเบสไม่ได้เป็นครูแล้วเหรอ
อืม
พี่บัวรู้จักเต้เซน
คะ
เป็นผอค่ะ
ไฟเออร์ไหม
เป็นผอค่ะ
บริหารโรงเรียนอยู่ค่ะ
เซ็นเอกสารแล้วก็ไป
พี่บัวเคยเจอคนในห้องเรียนไหม
เป็นแฟนคลับจริง
กระบี่
คะ
ไหมคะถ้าถาม
กระบี่ไม่จบนะ
เคยเคยเคย
ขนาดนี้ค่ะ
พี่บัวอยากทำเพลงไหมคะ
เคย ก็แพงไงโรงเรียนเดียวกัน เพลงไงอ่ะ
อยากให้พี่บัว
ปาจีนบุรีอะไรเราจบแล้วค่ะ เราจบแล้ว
ร้องเพลงนี่ร้องเพลงนี่บัวร้องเพลงโชว์น้องไหม
อยาก
อยาก
ผิดมีมันมีคำว่าออนไลน์เฮ้ย
อยากให้พี่บัวกินทำคลิปอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ผีเสื้อ
เออ ไม่ได้นะ
พี่แพรอายุเท่าไหร่คะ
พี่แพ้อายุสิบสองค่ะ
ดีเดนโอ้ยอ่อน
แม่ค่ะความจริงพี่แพรแก่แล้วค่ะ แต่ว่าพี่แพรความจริงพี่
ไม่
ตัวจริงพี่บัวน่ารักมากเลยค่ะ
แพรอายุสิบแปดค่ะ
พี่บัวอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อืม
กูแป้ง
โรงเรียน
หันษา
หันษา
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่งพานโรงว่างไหม
โรงเรียน พอดีเลยในโรงเรียนสายมีตำแหน่งประธานโรงด้วยนะคะ
มีมีค่ะว่างอยู่ว่างอยู่ยังไม่มีใครเป็น
วางอยู่ส่งมาได้ส่งมาได้
ก็บางซีไง
แม่พี่บัวชื่ออะไรคะ
แม่พี่บัวชื่ออะไรครับ
ได้ไหม
แม่พี่บัวเดี๋ยวพ่อไปตอบเองนะ
ลูกลูกอีกแบบลูกอีกแบบอะเพลงเพลงนี้ทันไหมทุกคนไม่ออกกล้องอ่ะ
เพลงนี้นานมาก
พี่นาอยู่นี่ค่ะ
พ่อแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบทครับก็ ก็แบทชื่ออะไรครับชื่อแบทครับ
เฮ้ยไหม
เฮ้ยไหน พี่มีแฟนยังคะ
พี่ไททันหล่อมาก
ยังไม่มีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อยากเจอพี่บัวอยากเจอพี่จัวคือ
พี่จัว
พี่ตัว
พี่ตัวพี่ตัว
พี่ตัว
นั่นเอาพี่ตูนไหม
มาหมดเลยวัวโบ
ลิขิตสวัสดีครับ
พี่บัว พี่งัว พี่จัวมาหมดเลย
พี่ตัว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 
พี่บัวอายุเท่าไหร่คะ
พี่บัวสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดแล้วปีนี้
อยากให้พี่บัวมาจังหวัดตรัง
อ่ะเดี๋ยวเรา
พี่น่ามีแฟนยัง
ที่หน้าไม่มีแฟนค่ะ
อยากอยากจะขอความคิดเห็นคุณคนทุกคนหน่อย
โสดโสดอยู่ตรงนั้น
นี่นี่นี่พอแบทอยากจะถามความคิดเห็นทุกคนหน่อยทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก่อนที่เราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกมาหน่อยเร็ว
ไม่อยากแกะเอ๊ะไม่แกะทำไมเลย
อยากทำอะไรครับ
ทุกคนอยากทำคลิปอะไรคะไปเดียหน่อย
อยากให้ทำคลิปอะไรเอ่ย
เยาวราชยังไม่จบ
ไปบัวเล่น Free Fire
ไม่เอานอนแล้วดูหนังผีนะคะทุกคน
พี่บัวเล่น Free Fire หรือเปล่า
เยาวราชไม่ใช่จังหวัดไม่ใช่เหรอวะ
พี่บัวได้มีไฟหรือเปล่า
ไม่เล่นไม่เล่นครับ
พี่บัวเล่นแต่เกมชินแล้วก็
พี่เบลไม่เล่นเกชินนะพี่เบลรู้นะ
เห็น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 ค่ะเห็นอยู่ค่ะออสการ์
ให้พี่บัวลงก่อน
Wednesday คะ
อยู่ไหนคะ
อยากจีบพี่บัวว่ะ
อยากจีบพี่บัว
ออสการ์เรียนพิเศษ
อยากจีบพี่บัวว่ะ
ตี เดี๋ยวต้องผ่านพ่อแบทไปก่อนนะผ่านพ่อแบทไปก่อน
โอ้ อู้
เดี๋ยว
พี่
โหนั่งบอกเลย
พี่ว่ามีเนี่ย
ไม่เออเดี๋ยว
คลิปบ้านล้าง
ไม่ได้ค่ะพี่ว่ามัน
ที่บ้านล้าง
ไม่เอาค่ะ
ทำคลิปโรงเรียนหันตา
หนูหนุ่ย
ประกวดนางงาม
ประกวดนางงามโอ้โหจบไป
จบแล้วค่ะ
แล้ว
แล้ว
จบไปแล้ว
ดีแล้วดีแล้วค่ะเรื่องนี้ เดี๋ยวจะต่อปีหน้า
กินตามสี
กินตามสีได้จ้าเดี๋ยวจัดให้นะ
ประเภทของคุณในโรงเรียนค่ะ
เจแนนเจแนน
ผีนางรำได้จ้า
ประเภทของคุณในโรงเรียนค่ะ
แต่อยากทุกคนคะพี่บัวอยากได้
คลิปคู่จิ้น
คิว แอนด์ เอที่แบบปังๆอ่ะ
ไม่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 
ขอแบบ คิว แอนด์ เอ ที่แบบ
พี่บัวอ่านอยู่
แปลกๆอ่ะได้ปะ
อ่าน
กินได้เลย
พี่บัวคอยตอบอยู่อ่านเลยไม่ทันจ้า
พี่บัวพี่บัวอยากได้ คิว แอนด์ เอ ที่แบบแปลกๆอะค่ะ ปังๆอ่ะ ขอขอหน่อย
เช่น
อะไรก็ได้แต่ขอแบบปังๆ
จระเข้ผสมพันธุ์กับแมวได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
นางรำวี เอสผีจูออน
โอ้โหขึ้นคอมเมนต์ขึ้นไวมาก
มีนางรำวี เอส ผีจูออนด้วยนะ
กินอะไร
ฆาตกรอืมเดี๋ยวตำรวจจับมั้งทำคลิปนี้
คิวแอนเอค่ะ
เออ
ได้
ตามใจพีทสองวันโอ้ยนี่โอเว่น Channel นี้
บูชาบ้าน
เปโล
โอเว่น Channel นี้แบบว่า เอฟ ซี พีทมากเลยโอเว่น Channel หนึ่งเนี่ย
คอมเมนต์มาลันเร็วนะคะทุกคน พี่บัวอาจจะมองไม่ทันนะคะ
ใช่ครับแฟนฉันต่อค่ะ
แฟนฉันต่อได้ครับตอนนี้ต้องต้องการแฟนเพิ่มอ่ะแฟนแฟน เอฟ ซีเพิ่ม
ประเภทของคุณในโรงเรียนก็น่าทำนะ
โรคจิตครับโรคจิต
เลิกจิตใจตั้ง
ละคร
โรค
แล้วค่ะ
มีชีวิต
ใช่
ใช่ทุกคน
จริง โรคจิตได้นะเดี๋ยวจัดการให้นะประเภทของคุณในโรงเรียน
ไปนางไปนางนี่
ผีแม่ชีค่ะผีแม่ชี
ได้ครับ
พี่บัวเล่นสีฟ้าหรือเปล่า
ค่ะ
นางสกอ
พี่
พี่บัว
ตคืออะไร
พี่บอยชอบสีอะไรคะ
พี่บัวชอบสีอะไรครับ
พี่บัวไม่ได้ชอบไตตั้นทุกคน อายุห่างกันขนาดนี้
พี่ จริงห่างกันตั้งยี่สิบปีอ่ะ
ฮะ
พี่บัวเล่น
พี่บัวยังไม่ถึงยี่สิบเลย
อาร์ วีเปล่า
พี่บัวไม่เล่นครับ
สิบกว่าปี
ไม่ได้อะทุกคน
ตอบ
ผม
บอกเลย
หน่อยตอบ
เอฟซีแพร
พี่บัวไม่เล่นเกมอะไรเลย ยกเว้นเกมเดียวที่พี่บัวเล่นก็คือเกม Arknights ค่ะ แค่นั้นเลยเกมเดียว
ทำที่โรงเรียนหันษาแล้วจะมาจากภาคเหนือหรือเปล่าครับใช่ครับผมมาจากภาคใต้ครับ
แล้วกินชิน แล้วจะตอบฉันคือ
ไอ จี เวสชีวิตจริง
ทำไปแล้วอ่ะ
แฟนฉันนะคะ
พี่บัวเต้นเพลงมองนานๆหน่อย
บูชาซาตานเหมือนเดิมค่ะ
หนึ่งสองสาม
มันคือเพลงอะไรไม่รู้จักเลย
มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ
มองนานๆฮึ
ได้ไม่เป็นอ่ะ
ฮึ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆฮึ
มอง มอง
เฮ้เฮ้
ฮึมองนานๆกันนี้
ละครวี เอสชีวิตจริงค่ะมาอีก
โรคจิตกับพี่พีทได้ไหมคะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ
โรคจิตกับพี่พีทกับพี่ไททัน
นานี่
ไททันโรคจิต
ซอ
อ่านผิดไหมสงสัยผิดผิด
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นจ้า
พี่อยากไปจังหวัดไหนคะ
หนึ่ง
พี่อยากไปภูเก็ต
อยากให้ทุกคนพูดใต้หนึ่งวัน
แรงตาย
สวัสดีค่ะ
จัด
แรงตาย
ลูกแรง
ไปครับน้อง
ไม่ได้
ตายชัดมากเลยค่ะ
แรงตายจัดครับเป็นทองแดง
อันนี้ตายปอไม่ได้ตายปอไม่ได้ตายแท้อยู่นี่ตายแท้อยู่นี่
ตายที่แรกตายที่แรก
เสียงสูงมัน เสียงสูงไปไหนเอ่ย
ไอ้พวกนี้ตายปลอม
คน เวลาคนตายพูดนะเขาจะมีแบบเส้นมีแบบคืน
ชอบ
ผีตะเคียนเวียดผี
คืนลงลง
ชอบขอเรื่องหนังแฟนฉันได้ไหมคะได้ค่ะผี
ตานีค่ะ
แม่น
ตะเคียนอะไรนะเมื่อกี้ไม่ทันเลย
บูชาซาตาน
บูชาซาตานชอบชอบอีกเหรอได้ได้ได้
ตายตายไปแล้ว
ไปสิ
เออ
พี่บัวเล่นเกม Free Fire ไหมครับ
ต่ออีกรอบดูนะคะ พี่บัวไม่เล่นเกมอะไรเลย ยกเว้นเกม
ไททันมีแฟนยัง
Arknights
ยังครับเดี๋ยวพ่อตีพ่อตี
เฮ้ย
ใครคุยมา
ของหนูหนูส่งมาเองหนูส่งมา มันขึ้นจะต้องใส่
ยังไม่พิมพ์
พี่ได้มีแฟนยังคะ
ใช่ไหมเหรอ
ป้าเลยอ่ะ
นี่เหรอคนนี้เหรอ
ยังไม่ยังร้องไห้อยู่ไหม
ไม่ใช่ไหมมั้งยุพายุพาด้วย
ผู้ชาย ผู้ชายหล่อจังจำชื่อไม่ได้ผู้ชายชื่อไตตันครับ
จำชื่อไม่ได้หนึ่ง
พ่อแบทไปไหน
อยู่นี่ครับอยู่คุมกล้องอยู่ครับ
อ๋อบูชาซาตานหน่อยค่ะลุ้นดีเขาบอก
พี่บัวเล็บสีฟ้าหรือเปล่าครับ พี่บัวเล็บสี
พี่บัวพูดใต้น่ารัก
ขอเล่าเรื่องผีครับได้ครับผม
ใช้ชีวิตสีแดง
คิดแป๊บนึงนะมีเรื่องอะไรอ่ะ
ชอบคลิปบูชาซาตานมากค่ะ
บ้านพี่ฝนตกไหมคะที่นี่ฝนไม่ตกเลยนะคะ
ไม่ตกค่ะแห้งแรงมาก
แห้งกริบค่ะ
พี่จัวพี่บัว
พี่จัว
พี่จัว
โอเค
พี่จัวพี่บัว
อีกประมาณสามนาทีเราอีกสองนาทีเราปิดไลฟ์นะครับ
ไม่
ทุกคนมีแฟนไหมคะตอบหน่อย
ไม่มี
มีไม่มี
พี่พูดอีสานได้ไหม
พูดก็ได้ครับ
คือ ใต้ใต้เราก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องเลยอีสานบ่ได้นะ
โอ้
บอมีอีหยังมาพังทลา
ฮะ
ย
แล้วมันเพลงนะฮะ
มี
ผมแหล่งอีสานไม่ได้
หนูเนี่ยอีสานแบบนี้
ผู้ติดตามจากลำปางนะคะ
ใช้ชีวิตสีแดงสวัสดีครับ
ขอคลิปบูชาซาตานจากบริษัท
อนิเมะอนิเมะพี่บัวตอบหนูหน่อยครับอนิเมะ
ตอบตอบเลยครับ
อยากให้พี่บัวพูดจีน你好
ตอบ
你好吗？
เย็นไหม
โอ้หรอ
โอ้ยโอ้ย
我
หรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปเลย
คุณห่าววอคุณห่าว
你好，
ผมหิวหน่อย
พี่วัวพี่วัวพี่วัวไม่ใช่ชื่อพี่วัวนะครับ
我是这我是长我冰淇淋，我是长冰淇淋，老是素子顶头
ชื่อพี่บัวครับสงสัยพิมพ์ด้วยเสียง
ชื่อพี่นัวค่ะพี่นัว
冰淇淋，素子顶头冰淇淋。
ทำคลิปพีท
พี่บัว
我
กับเสี่ยหมี
爱อะไรอ่ะ
หืม
ทำคลิปอะไรอ่ะ
你สูจีไหน
ตอนเด็กผมคิดว่าพี่บัวอยู่ศรีลังกา
โอ้โห
เรา
แต่พี่บัวตีลังกาเลย
คือ
จะปัจจุบันอยู่บ้านเด็กกำพร้าตรงนี้นะ
มูลนิธิเด็กกำพร้านะคะ
พอดีบ้านเด็กกำพร้า
กินตามสีหนึ่งวันค่ะ
ก็กินข้าวต้ม
พี่บัวชอบไปเที่ยวไหนอะคะ
กินตามสี
พี่บัวไปเที่ยวไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือคนที่ไปเที่ยวด้วยค่ะ
โอ้ คอมเมนต์รัวมากอ่ะไม่ทันแล้วอะ
พี่บัวร้องร้องเพลงทรงอย่างแบดฟังหน่อย
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะครับคลิปผีได้จ้า
พี่บัวร้องเพลงส่งไหม ส่งยังแบดบอย
อยากให้ฆาตกรมาบุกโรงเรียน
ห้องเรียนดนตรีที่ห้องเรียน
ฆาตกรบุกโรงเรียนก็ตายกันหมดสิคะ
คลิปผี
เออเอาสิ
ก็ตายกันหมดสิคะแล้วทุกคนจะเสียใจค่ะจะติด
กินตามสีกินตามสีครับ
ขอดูพี่หน้าได้ไหมอะแว็บหนึ่ง
แป๊บนึงแล้ว
ดูพี่หน้ามา
ไม่เอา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 
เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุด
ขอดูมือ
spoil spoil ชุดขาวๆอย่างนี้คือแกรนนี่แน่นอน
ขอดูมือดูพอดีพี่หน้าถ่ายคลิปอยู่ครับ
เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่นะคะ
เนี่ยชุดขาวนะคะทุกคนแกรนนี่แน่นอน
เด็กๆกินตามสีเต็มเลยครับแม่
โอเค
พี่แทนกับพี่บัวเป็นอะไรกันคะ เป็นแฟน
พี่แทงพี่บัวกันแฟนฮะ
แฟนทิปค่ะ
แฟนที่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แฟนฟันฟันเต๊
ข้อตี
พ่อตี
อยากยี่สิบสี่ชั่วโมงในรถหน่อยค่ะได้ค่ะ
เยมอนอยู่ไหนหรอครับ น้องเยมอนอยู่กับแม่แหม่มนะคะ
อวด อวดรวยครับ
อวดรวยทำคลิปใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ทำอวดรวยครับทำอวดรวยครับ
ได้ครับได้ครับผมทำคลิปอบรวยครับ
พี่บัวไปเที่ยวที่ไหน พี่บัวชอบพี่บัวชอบไปเที่ยวมี
พี่บัวมีแฟนยังคะ
พี่บัวชอบไปเที่ยวที่ไหนอะคะเราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มี พี่บัวชอบไปเที่ยวที่ไหนอะคะ
พี่บัวชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
พี่บัวชอบไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือคนที่ไปด้วยค่ะ
บูชาซาตานหลอนมากเลย
หนึ่งล้านบาทครับเลิกแปลก
แม่
เมแกนกับเวสเดย์เออน่าทำน่าทำ
ได้ได้จัดให้นะคะ
แม่แกหนูขอเป็นแม่แก้เพราะหนูเต้นได้ดีสุดแล้วหนูตี
ได้ค่ะ
พี่
ลังกา
โอเค
บอย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในสุสานล้างพอดีกันเลยค่ะตากล้องวิ่งก่อนนะคะ
พี่บอยคือใคร
<laughs>
ตากล้องพอเป็นไม่ยอมถ่ายแล้วค่ะคลิปนี้
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
ไปรีวิวสุสาน
พอเป็นวิ่งเลยค่ะไม่ไหวค่ะ
รีวิวบ้าน
พี่บัวกินข้าวยังคะ
ทุกวันนี้คลิปผีพอเป็นก็กลัวอยู่แล้วนะครับ
อุ้ยมีคนถามว่าน้องมาลินไปไหน
ไปไหนอยู่ด้านหลัง
น้องมาลินอยู่กับนายน้องมาลิน
ฮัลโหล
ทุกคนอายุเท่าไหร่ครับคำถามคำถามนี้ตอบเลย
สิบสามครับ
ใคร
สิบสามสิบเจ็ด
How do you know?
สิบเอ็ดแล้วก็
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบเจ็ดค่ะเจ็ดขวบโกโกวา วี เอส เมแกนได้ค่ะ โอเคครับ
โลกนี้มีน้ำกี่สายอ่ะ
ใบปออยู่ไหน ใบปอไม่รู้เหมือนกันคิดถึงนะครับมาถ่ายแค่ครั้งเดียวก็กลับจังหวัดไปแล้ว
ใบปอ ใบปออยู่ เขาไปต่างจังหวัดใช่
กลับต่างจังหวัดไปเรียนต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเคโอเคครับ โอเค เราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับผม
ทำสีเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
พูด
โอเคครับ โอเคครับ ทุกคนตอบอยากตอบหนูหน่อย ตอบไม่ทันค่ะ
ตอบอยู่ครับ ตอบอยู่ ตอบอยู่
ตอบไม่ทันตอบไม่ทัน
อยากให้มาตอนอยากให้มาตอน
ยายหมอนหลับแล้วค่ะ จริง ๆเดี๋ยว
ตอนอยากให้
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยทำ
พี่
คิว แอนด์ เอ นะคิว
พี่บัว
แอนด์ เอ ใหม่นะคะ
เมื่อกี้หนูเห็นมีคนขอให้พี่บัวพูดอังกฤษ เนี่ยหนูอยู่ในไลฟ์
โน่นะ
I speak
อังกฤษ
I don't speak English. This is my Thai accent. My English is very bad. พี่บัวสิบสองแน่เลย
โอเค โอเคค่ะ
ทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกันครับ
ใช่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ทุกคน bye bye ก่อนเลย
สองบวกห้าค่ะทุกคน
bye bye ทุกคนช่วยกันพิมพ์ bye bye หน่อยค่ะ bye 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 ค่ะ bye bye ครับ
ปุย
bye bye ครับ
อันนี้ปุยปุยแล้ว
จบคลิปแล้วนะครับ bye bye ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye
เมื่อกี้มารีบายบายด้วยนะ
bye bye สามสองหนึ่งปิดคลิปครับ